อะไร
ใช่ไหม แต่เออเออ ดอ
ชื่อไหลเท่ไอสัตว์ที่หัวสมองคิดได้ไง ใช่ไหม เอ้ก็ดีนะ นี่เล่นตัวปลาไหลนี่โคตรเหมือนเลย
ปลาอะไร ปลาดุกหรือเปล่า มีแต่ปลาดุกนะ
ไหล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 นี่ไหลตัวไหลมังกร
ไม่ในเกมมันมีแต่ปลาดุกนะ ทำเคนนะ ไม่มีปลาไหล
ไม่ลืมเอาเป๋ามาทำไงดี
ทำใจ
ไม่สินะ อืม อืมทีแรกทำใจ
ทำใจทำใจบัวพันทำใจก็แล้วกัน
เอ้าแล้วมันอะไรมาทำเนี่ยสัตว์เอ้ย เอ้ามาวัดตรงนั้นนะ
ก็ฟาร์มไงใจว่าไปไหนล่ะ เอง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 เครียดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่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 เห็นไม่เห็น
อ๋อ
นี่คนอื่นดีกว่าแล้วมึงวับมึงไปจะอ่อนแต่วับตรงนั้นจะอ่อนตรงนั้น
ไม่เขามาว่าเขามาว่าป่าตรงนี้
อืม ไม่ใช่พกพกวับพกตรงนี้เหรอเพิ่งรู้เนี่ย
อือฮึเอิ่ม
อ้าว
อย่าเป็นไรเนี่ย
เดา
จู่ๆก็วูบ
เดา ใช่ ทีเดียว
ทีเดียว อ๋อน่าจะทีเดียวตาย
ทีเดียว
วันช็อตวันคิวเงี้ย
อืมเออใช่มันอีกในแคทมันเหลือเยอะจริงอะนะจริงจริง
เลือดแค่ดเหรอหรือว่าเลือดเดียว
แคทแคทเลือดเลือดแคทอะไรนิดเดียว
อ๋อน่าจะหิวไปตีในป้อมใช่ไหม
อืม
อย่าหิวดิใจเย็น อันนั้นกระดันจังเลย จะไปแก๊งยังไงนะตายนะ โอ้ยเกือบตาย
ก็ไม่ตายเนาะล่อล่ออะไรนะล่อล่อ อยู่ในระยะระยะอะไรเดี๋ยวล่ออีก
มีฮิวอ่ะ เกิดอาการไม่กล้าเข้าขึ้นมา เหมือนจะไม่รู้อ่ะเนี่ยเหมือนมันรู้อ่ะ
ไม่รู้หรอก
มันรู้อ่ะ
เอ้า
ไปละ
หมาแค่ดีโคนน่ารักเลย
เอาไม่ได้กลับบ้านเถอะเดี๋ยวตายนะ
ใช่เราตายจริง
อืม
ขอร้องให้ฟังหน่อย
เป็นไรตายกันนะ อย่าโอนก็โอ้ย
อืม
เกกลับบ้านละ
อืมอุ้ยใครเดินผ่าน
หายบนหายบนหาย เกิดอาการบนหายขึ้นมา
มามาฟังฟัง
It takes a lot of effort to move like this in heels.
โอ้โหไม่กล้าออกไปไหนเลย
คาซิงอยู่เหรอ ไปกับบ้าดิ
ก็แจ้ไปก็บ้าอีก จะพยายามลอกพยายามลอก
เอิ่ม เล่นบนเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังการเล่นบน
จังกันเลย
ตายแล้วเจอกันเพื่อน
หนังเพื่อน
ยังเพื่อนจะอยู่นานๆก็จะตายนะเพื่อน
แน่นอนเพื่อนแน่นอนไม่เหลือหรอก
หวังนะเดี๋ยวมันฟุ๊บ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 แหละ
อืมใช่
ฟุ๊บฟับได้มันกดอันเตะไปยังอ่ะ
กลับแล้ว
กดแล้ว
อืม
อืม มาแล้ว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 
อืม เอาเลยเลยเอาเลยเอาเลยเลย ไม่ได้พาเขามาเสียดายไม่ได้
โอเคแก้ให้ได้ ปิดจ็อบให้ได้อยู่ไม่เป็นไร
โอเค
ปิดจ็อบไม่ได้จะมีปัญหา
It takes a lot of effort to move like this in heels.
<laughs> ซับฝั่งมันมาแบบมุ่งมาหาพ่อมคิดดู
โคตรโหด ซับเหี้ยอะไรโหดชิบหาย ซับแม่งโคตรดุใช่ไหม เฮ้ยทางนู้นแค่ทางนู้นออก damage เหรอ
อืม
โอ้โหมาเต็ม
Enemy killing spree.
มาเต็ม จู่ๆก็วูบนี่เราเสียไปห้าตัวแล้วนะ
I must.
โอ้โหโดนแย่งบูไปด้วย
I can see everything.
เย็ดอะ
เร็วชิบหายแรงด้วย
โดนปิดจ็อบ มันออก damage อะแค่ลินทางนั้น แคทมาทางนั้นมันออก damage
Time to feed.
ฮัลโหล วีล่าโทรหาเพื่อนที่แห้ง
From the darkness.
ไม่ได้ลบทำไมอะบอกว่าของโทรศัพท์น้อง
โอ้โหฆ่าไปสี่ตายศูนย์อะ
อืม
Into the night.
ทีเดียว อ้ออกกลางอืม
เกือบไม่ได้
อืม
แต่มันได้ double kill อะแต่ว่า
แต่พี่ดูหัวร้อนจริงนะ
แรงสาด
พี่ดูบอก กูเหี้ยอะไรของมึง
From the darkness.
สองลุมอะถึงจะเอาแคทลงอะ
อืมต้องให้เราไปตันด้วยไงใช่ไหม
จิ๊บไก่ มันต้อง
ต้องเราไปตันด้วย
มันต้องมันต้องมีตัว ดัก ulti แคทอะ ยาโอมันยาโอมัน skill แรกไม่ไม่โดนอะ
Into the night.
skill แรกไม่ยกอะ
อืม
มันยกไม่โดน
เหมือนเราปมฟาร์มด้วยยาสูอะ
มันยกไม่โดน ถ้ายกไม่ถ้ายกโดนอะชนะได้มันมันฆ่าได้อยู่แหละมันมันยกไม่โดน
ว่าเล่นเร็วเลยคือจะ อืมเราต้องไปช่วยมัน
This.
ย้ำอย่าให้เกิด
มึงไม่รอดแน่มึงไม่รอดแน่ มึงไม่รอดแน่
ก็น้อง
เป็นไง
นะ
ไปบนเลยไปบนเลย
It takes a lot of effort to
บนตายแน่
เกี่ยวอะไรกัน
move like this and heal.
มันเกี่ยวกันไหม
เอาหายนะ มันรู้ว่า
คาซิงไปไหนอะอ๋อเนี่ยคาซิง
If I must.
ของานแล้ว
มีเราคนเดียวใช่ไหมที่เข้ามาเนี่ย
ใช่ใช่ หายตัวอยู่โอเค
เอานี่มาเอานี่มาแล้วเอานี่แล้ว นี่นี่ เอ้า ยังจะไม่ได้อีกหน้าตา แต่ข้อมูลตั้งแต่ข้อมูลแต่
เดี๋ยวป้อมแหก ใจเย็น
Shadows beckon.
ไปเนี่ยเดี๋ยว
The night is my
เลนล่างระวังหน่อยนะ อ๋อไม่เลนล่างเลนกลางเนี่ย
กูไล่ยันป้อมอ่ะ
น้องเขียนน้องให้ดู
ไปไปไป ไป มันรอมันรอมันรอมันติ
เออตาย ได้ป่ะ <laughs> ได้เลย
ถูก
อ๋อ
แล้วลูกก็ต้องแก้
มีการโชว์มีการโชว์ ป้อมแหกไหมน่ะ
ไอ้นี่ตายแน่ๆเชื่อไหมมันตาย แอดเชื่อไหมให้ทาย
อืมเรามีความมั่นใจว่าต้องทำได้
เราถ้าจะเตะของเราได้ เพราะเราถ้าจะเตะพี่บ่อยอยู่เวลาฆ่าใคร
อ๋ออย่างนั้นกันเหรอ สุด สุด เย้ตาย
ตายพบกัน เดี๋ยวก็ได้นะ
ถือว่าได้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 ใช้ได้ใช้ได้ ถ้ามันไม่เผาถ้ามันไม่เผาเราก็ไม่ตายหรอก
อืม เมื่อไหร่เราจะเล่นแกงล่างคะ พี่บูพี่บูจะฆ่าทำไม อืม
The night is
ก็อย่าดันกันลึกเลยครับ ดันกันลึกแล้วผมจะแก๊งยังไงล่ะครับ
เออ แต่นั้นลึกชอบอะไรลึกๆใช่ไหมเนี่ย
เยามาแล้วไม่เอา
อืม ตัวอากาศไม่เหือดแต่
โซน่าไม่ใช่สุลกา
ตัวละเออโซน่า <laughs> ทำไมคุณต้องสลับกัน
เฮ้ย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 
เราว่าเอดีฝั่งมันไม่นิ่งว่ะ
ไล่ไปละไล่ไปละ
หนีหนีหนีสัตว์หนีหนีหนี
It takes a lot of effort to move like this in
ทำได้ เราอยู่กับเราตัวเองไม่ได้เหรอ
เอ้า
ประเคนนะ
ไม่
เออ
ไอ้ทีเฉยเลย
ใจเย็นนะนะใจเย็นนะแคทแรงสาด
แรงมากูตันอะ
นี่โยนทิ้งไหม
อยู่ทีเดียวนี่มันเก่งป่าขี้หิน
แกงปลาหินนี่หว่า เพื่อสิ่งใดเข้าได้เพราะเพื่อสิ่ง งานไหลต้องมา เย็ดยังกันไม่ได้
ยังจะรอดอีกโอ้ยอันตี แข็งสิ
เอื้อ
ไม่นะอีกลีนเราเฮ้ยป้อมบนแตกให้มันหน่อยอ่ะ
ก็แตกเมื่อตะกี้
เราไปแป๊บเดียวแม่งมาทีป้อมหายสัตว์นี้ไม่ตลกนะ
ป้อมยังไม่ได้สักป้อมเลยนะเนี่ย
อืมใช่
ป้อมเราจะแหกหมดแล้วนั่นเนี่ย <laughs> โอ้โหป้อมเลือดลดแทบไม่ลดเลยฝั่งนู้น
อืมรอป้อมมันกลับ ถ้าเราเก๊งไม่ได้เอาป้อมไหมใช่ไหม
ใช่ มามาเอาป้อมแล้วคราวนี้จริงจังจริงจัง หัดเอาป้อมกันบ้าง
จริงจัง
It takes a lot of effort to move like this in heels.
เต็งกลางแขนให้ จริงจังเพียงเจ็ดครั้งถึงเก้าร้อยสี่ไหน เดี๋ยวแค่เจ็ดเออติดเพียงเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบสามครั้ง
อะไรเยอะ
ถึงล้านสักทีไหน
อะไร เอ้ยป้อมแหก
ป้อมแหก ป้อมแหกไง
อย่าอย่าทำป้อมเราอย่าอย่า เอือ
เพราะมันอุตส่าห์รักษามานานใช่ไหม
ไม่ไหว แรงเกินโอเคได้แป้มได้ป้อมคืนก็ยังดี หนึ่งป้อมก็ยังดี
มันหายไปไหนแล้ว ว่าแม่งมาบนแน่นอนเลย แล้วกดอ่ะ
I must.
ทำจังใดเราถึงจะชนะได้นี่ อ้าโดนแย่งอันนี้อีกแหละเซ็งชิบหาย
เขาฆ่ากันนี่เราพร้อมพ่อมัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาป้อมเลย ยาวยาวไปยาวไป
คงไม่พังหรือว่า
โอ้ยเจ็บ เด็ดฆ่าได้ด้วย
ด้วยเขาได้ของฟรีเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก
อืม มันยืนให้มันยืนให้ตีอ่ะ
ไม่มันพยายามหนีอ่ะแล้วมันย้อนกลับมาตีเรามันคิดว่าเราตีเราได้เหมือนครั้งที่ผ่านมา
อ๋อ
หวังสูงหวังสูง
เขาเรียกว่าหลอกให้ตายใจก่อนใช่ไหม
อืม
เราเราแค่แกล้ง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 ปล่อยไก่ไงจริงเราโห
อืมไปไกล
รู้เรารู้
ให้วิเล่นก่อน
<laughs> ให้วิ่งเล่นก่อนไง ให้ให้ให้เขาหลงก่อนไงหลงกลไงหลงกลไงเป็นแผนไง
คน ใช่แผนแผนแล้วป้อมก็ได้ไปป้อมหนึ่ง
Shadows beckon.
ได้ปะ เย้ได้เยี่ยม
ไปละ ถือว่าค่อยๆทยอยแดกค่ะคอยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรมา
ตัวอะไรตัวอะไรอะตาย
ตัวอะไรมา
อีกทีนึงดิจะได้วิ่งเร็ว กำลังไปกำลังไปกำลังไป ออกไปไม่ได้ต้องไปช่วย
โซน่ามาหากู
ต้องไปช่วยต้องไปช่วยยาอูก่อน งั้นยาอูตาย
ตายแน่ๆตายแน่ๆโอ้ยยังยัง เออโชคดีที่ยังไม่ตายเนี่ย
If I must.
เดี๋ยวเปิดดูเป๊ะทีตายที่กูไม่เอานะ
อะไรเลย
It takes a lot of effort to move like this in heels.
นี่เราแทบจะไม่ได้แตะมานานเลยนะเนี่ย บูเราไม่โดนละตลอด
ไม่เป็นไรเพื่อนถือว่าทำดี
โดน invade blue ตลอดเลยไอ้ยาไอตัว invade อยู่นี่ไงเห็นกูเห็นละหัวตัวเจอหาตัววงการเจอ
อ้าวตาย อาซิก
บังอาจบังอาจจะมาลาดเลสเหรอ จะมา invade เลสเราอะไม่ยอมหรอกจังหวะนั้น
วับมาแล้ว และก็มีคนวับมาด้วย <laughs>
เดด นี่มึงอินเวดมาทุกอย่างเลยเหรอ เรามีความติงว่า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 
สองหนึ่ง
ว่า
ไอสัตว์ผิดมาเลย
Welcome to Slow นั่นแหละ นั่นแหละดี ไป
อะไรฮะคุณผู้ชมอะไรฮะคุณผู้ชม
เออ
แอปแอปโดนยิง
ป้อมป้อมป้อมใจเย็นใจเย็นป้อมป้อมใจเย็น มีเนียนมีป้อม
เขาบอกแบบเห็นมันไส้ แอปเดินหน้าป้อมมันแค่วิเดียวนะรู้ไหม แต่ป้อมเออมันไม่แทงแค่ตายแอปเดินมันหน้าไป
ล้ำหน้า ล้ำหน้าล้ำหน้า
หน้านี่เลยนี่เลย
เกิดอาการล้ำหน้า
ตอนนี้เราแอปต้องแบกทีมนะเพราะเราแอปคิวได้เยอะ
คิวได้หน่อย <laughs> ดูดูแค่ทางคิวไม่โคตรเยอะเลย
ไม่เยอะได้ไงไม่เข้าไปแจกกัน
สองตัว
โอ้ นี่นี่นี่
ใจเย็นใจเย็นกลับมากลับมา
โอ้ยนี่อะไร
แคทไม่ออก damage ไม่มีเวทเออมันออกเวทไม่ออก damage มันออก damage ไม่ได้ออกเวทเออโอ้ สับสนอะไรไหมเนี่ย
เป็นไรแอปเป็นไร
ไม่กำลัง
แอปมอ
กำลังคำนวณอยู่ว่าถ้าออกต้านเวทไปก็ไม่ได้ผลเพราะว่ามันไม่ได้ออก
ใช่
อันนี้งั้นก็เราออกเกาะไปเลยก็จบเกาะเกาะ
อืม
เกาะที่จะออกเหรอคิดดูก่อนว่าจะออกเกาะอะไรดี เออ อ๋อออกออกอันนี้แล้วกันงั้น
อืม
โอเค
Into the night.
ช่วยได้เยอะ อืมแคทแม่งโหดจริง
นี่เราก็ อะไรวะ โซโซน่าแบบเหมือน มันแรงไปอ่ะของเราอ่ะ
โอ้จะตอดไปไหนเนี่ย
If I must.
เอ้าโดนฆ่าจนได้ โคตรดักทางเลย
โดนฆ่าหมกเลย
โดนดักทางโดนอันตีดักทาง
โดนป้อมยิงก็ตายแล้วแค่กูเออ
พี่น้อง
นั่นแหละดีอย่าให้ได้กลับบ้าน
ป้อมกลางเลยแม่
ไปบุญ
And I will
เดี๋ยวจะจะจินใจอย่าได้จินใจใจเย็นใจเย็นใจเย็นได้ใจเย็น
เกมเนียนด่วน โลโว ไหวกันบ่ โอ้ยอันตีสวยมากโอ้ก็สวยเลย
เดี๋ยวเหนียว
สวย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 กำลังไปกำลังไปใจเย็น
ไปไปเปลี่ยน
ตาย โอ้ยแลกไม่ได้ มีโซน่าซับอยู่อ่ะเพลง โซน่าทางนู้นซับเอาไม่ลงเลยอ่ะ ทำไมเราถึงจะชนะเนี่ย
ทำไมอ่ะแพ้ทำไม
ไม่ไม่ชนะเราต้องชนะเราจะไม่แพ้
ใช่เราต้องชนะ
เล่นอีเวลินทั้งทีต้องชนะ จะแพ้ไม่ได้ นั่นแหละ นั่นแหละ เยี่ยม อยากกันให้เพื่อนดีนัก
กูดักดักหน้ามึงเลยตายแน่ตายแน่ตายแน่เชื่อไหมตาย
ไม่ตาย
เล่นเฟซอยู่เหรอคะ
อ๋อ
เล่นเฟซอยู่เหรอคะ
เล่นดักหน้าเล่นดักหน้างั้นไม่ตายก็ไม่รู้จะยังไงแล้วแหละ
เออเล่นเฟซอยู่เหรอคะ ไม่ไม่รู้นะมันมันอยู่แล้วเมื่อกี้นะคือแบบเห็นเพิ่งเห็นก็เลยแบบฆ่าเลย
ไปไปไป let's go อะไรคนเยอะ
Let's go do it
คนเยอะคนเยอะ
Let's go do it
จัดดูอี
คนเยอะ
เอาโซน่าลงให้ตัวแรกเลยเนี่ยโซน่าปวนมากเลย
ตายไปไว มึงมานี่คือกูตันขาเดียว ตันไม่ได้
Destroyed.
เย็ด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 
ไอ้เหี้ย
โคตร
ไม่นะ
ไม่นะรอน
เกือบไปลาดได้ได้ไงลาดได้นี่คือฮา
โอ้กลับเลยเถอะอย่างนี้แรงแรงอย่างนี้ไม่ไหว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  อย่างนี้ไม่ไหว
ยังยังยังพี่พี่ปูยังไม่ยอมแพ้พี่ยังไม่ยอมแพ้เราควรยอมแพ้ได้แล้ว
แม่งเอ้ย จิกจิก โดนตัวโน้นล้วง ล้วงด้านหลังล้วงลึกล้วงล้วงลึกตับแตก
ใจในครูเดินยังครูเดินอย่าไม่ไม่ครูว่าไม่ดักหน้าแน่นอนเหมือนครูว่าวาร์ป มาไม่ถึงใครเลยฆ่าไม่งใครนี่
If I must.
เดี๋ยวอีกแปดวินาทีมังกรมาฮะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นะหนาสัตว์เลยบอกเลยตอนนี้
มา
ดูเกาะของเราก่อนไม่ออกต้านเวทเด็ดขาด <laughs> ทางนู้นมีเอ่อโซน่าตัวเดียวที่ออกเวทถ้าบวกกับโซน่ามีสิทธิ์ตายหงได้ง่าย แต่ครับตัวอื่นเหรอแต่กับตัวอื่นเหรอไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทางตายไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทางอย่าอย่าอย่าบอกเลย
อืม ทำอะไรทำอะไร อ๋อ สุดอะไร
ไปละ ไปละ
แม่ไม่ช่วยนะคะ
ไม่ได้ออกดาไม่ได้ออกต้านเวทไง เดี๋ยวค่อยออก
แม่ช่วยนะคะเดี๋ยวแม่คงไม่มาช่วยนะคะ แม่เขาไม่ช่วยนะคะแม่เขาไม่ช่วยนะคะ ไอ้สัตว์เวลาโหดนี่กูบ้าอยู่นะเอาเถอะ เอาไอ้สัตว์ไหล ทิ้งกับเลี้ยว โอ้โตแล้วไม่ใครอยากอยู่ใกล้เราแล้วคนน่าเกลียดก็น่ากลัว คือคนไม่รักเราอ่ะมันน่าเกลียดน่ากลัว อืม
อะไรเลย ไป <laughs> ตายเดี๋ยวโดนโซน่าฆ่าตาย
เอาเอาพี่พี่กูพี่กูทำอะไรคะ ไม่เอาก็ได้คนอ่ะเขาป้อไม่ได้วะเครียด ฆ่าคนไม่ได้ก็
จบ เราอะไรล่ะ
เหมือนติดเกมเนาะเอ้ยแอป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 อย่าเต้นอย่าเต้น
เอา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 ปอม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 ใจใจใจ
อู้ไหนที่
ละเยี่ยม
เอาไอ้สัตว์กูยังไม่ทันได้ตีมึงเลย
เย่ชนะเย่เย่
ย่าสวยงาม
สวยงาม เย่ได้คลิปลงแล้วเย่ได้คลิปลง YouTube แล้ว
ดีใจมากเลยได้คิดลงคือทีเฮ้ยพี่พี่บูได้เอส
เจ support เราโหด
ได้เอ ได้